ไปดูเรื่องฝนหลวงนะฮะคือปฏิบัติการฝนหลวงเนี่ยจริงๆก็เหมือนหน่วยที่ปิดทองหลังพระนะครับ
อืม ครับ
ทำงานอย่างต่อเนื่องตลอดทั้งปีนะครับโดยเฉพาะช่วงนี้เนี่ยก็ฝนขาดช่วงเนาะหน่วยฝนหลวงเนี่ยก็ทำงานหนักเป็นพิเศษ
อืม ครับ
ก็มีการเดินหน้า7หน่วยปฏิบัติการนะครับกระจายกำลังกันขึ้นบินเพื่อทำฝนช่วยเหลือพี่น้องประชาชนทั้งในเรื่องของภัยแล้งและปัญหาหมอกควันไฟป่านะครับคือฝนหลวงเนี่ยช่วยได้หลากหลายประโยชน์เลย
ครับ
นะครับทั้งหน่วยที่เชียงใหม่นะครับก็บินแก้ปัญหาหมอกควันแล้วก็เติมน้ำต้นทุนให้กับเขื่อนนะครับก็ตลอดแนวทั้งแม่ฮ่องสอนนะครับเชียงใหม่นะครับพะเยาลำปางเชียงรายนะครับก็ลุยเต็มที่ก็
อืม อืม ครับ
จริงๆเขาจะมีเหมือนเรดาร์มีดาวเทียมนะตรวจสอบว่าวันนี้ควรจะขึ้นบินในพื้นที่จุดไหนเน้นจุดไหนเป็นพิเศษเขาต้องวางแผนการบินแบบว่าวันต่อวันเลยนะ
อืม อืม ใช่
คือทีมงานเขาถือว่าโอเคใช้เครื่องมือทันสมัยและใช้ความทุ่มเทของเจ้าหน้าที่อย่างมากเลย
อืม
ทุกภาคส่วนทั้งนักบินและ
ครับ
คนที่ทำงานภาคพื้นดิน
อืม
โอ้โหอันนี้ให้กำลังใจนะครับ
ครับ
แล้วก็หน่วยที่หัวหินก็
อืม
ดูพื้นที่ทั้งเพชรบุรีประจวบราชบุรีนะครับแล้วก็หน่วยกาญจนบุรีนี่อันนี้บ้านคุณอ๊อฟนะครับดูกาญจนบุรีสุพรรณนะครับก็พื้นที่ไหนที่แบบเจอปัญหาหนักก็จะเน้นเป็นพิเศษเขาจะมีข้อมูลอยู่นะครับทั้งข้อมูลภาคพื้นดินและข้อมูลทางพิกัดดาวเทียม
ครับ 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 อืม ฮะ
หน่วยลพบุรีอันนี้คุณอ๊อฟก็เคยอยู่นะสระบุรีลพบุรีนะครับแล้วก็หน่วยสุราษฎร์ธานี
อา ครับ
นะครับอันนี้ลงไปทางใต้นะครับที่ชุมพร
อืม
ท่าแซะสุราษฎร์นะครับหลังสวนระนองพังงาเนี่ยคือหลายพื้นที่อันนี้ผมยกตัวอย่างนะจริงๆเขาไปจุดต่างๆที่สำคัญ
อืม ครับ อืมอืมอืม ครับ
รวมถึงที่หน่วยแพร่นะครับโอ้อันนี้ก็เคยอยู่นะ
<laughs> หลายที่หลายที่
คุณเคยอยู่หลายที่นะ
<chuckles>
พิษณุโลกเพชรบูรณ์สุโขทัยเนี่ยอุตรดิตถ์นะครับแพร่น่านเนี่ยพื้นที่สำคัญต่างๆนะครับ
ครับ อืม
รวมถึงทาง หน่วยนครราชสีมาที่โคราชนะครับอันนี้โซนอีสานชัยภูมิบุรีรัมย์นะครับก็ทำงานอย่างหนักก็
ครับ อืม
ขอชื่นชม
ครับ
และให้กำลังใจนะครับหน่วยฝนหลวง
ใช่
ทั้งผู้ที่อยู่บนเครื่องบินและผู้ที่อยู่ภาคพื้นดิน
ครับเพราะจริงๆอ่ะอย่างของเราที่จันทบุรีเนี่ย
ครับ
ก็บางทีเขาก็มาตั้งศูนย์เหมือนกันนะ
ครับ
เป็นช่วงๆใช่ดูแลภาคตะวันออก
ดูแลภาคตะวันออกจันทบุรีสระแก้วเนี่ยก็เชื่อมโยงกันนะครับก็ทุกภาคส่วนเนาะช่วยกันเต็มที่
ครับ อืม ฮะ ครับ
ครับ